เดี๋ยววันนี้นะคะแอนนี่จะมาทำการรีวิวสีผมที่แอนนี่ได้หมัก โดยวิธีธรรมชาติจากพืชสมุนไพรใบตำลึง ดอกอัญชัน ว่านหางจระเข้และ ใบยะนางนะคะ จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสีจะออกมา เป็นสีอะไรนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแอนนี่ไม่เคยโกกผมแบบ ใช้สารเคมีนะคะ และไม่เคยกัดสีผม ไม่เคยย้อมผม ไม่เคยดัดผมนะคะ เป็นผมที่หยิกหยักโศกธรรมชาติและ เกิดจากการหงอกขาวด้วยวัยที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ด้วยวัยที่อายุมากขึ้นแล้วทำให้เรามีเส้นผมที่หงอกขาวนะคะ แอนนี่จะได้สีผมประมาณนี้นะคะ นี่ สีผมดูภายนอกนะคะ ดูภายนอกแอนนี่จะหมุนให้ดูว่า อันนี้เป็น ผมด้านนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหน้ากรอบหน้านะคะ กรอบหน้าของแอนนี่เริ่มมีปัญหา ในเรื่องของ สีผม เป็นเขาเรียกว่าหงอกเป็นขนแมวนะคะ เริ่มมีแบบเป็นขนแมวนะคะ แต่ว่าแอนนี่ก็ไม่ ก็คือ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคใดๆนะคะ เพราะว่าพอแอนนี่ได้ทำการหมักแบบธรรมชาติน่ะเขาจะเปลี่ยนจากสีผมสีขาว ให้เป็นสีผมดอกเลาก็จะทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้น มันจะไม่เป็นสีขาวที่ชัดเจนนะคะแอนนี่จะทำให้ดูว่าด้านกลางนะคะ ส่วนกลางของแอนนี่จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นชัดไหมนะคะ นี่ อันนี้ตรงกลางนะคะ ตรงกลางช่วงนี้จะไม่งอกขาวเยอะ แต่จะขาวด้านหน้าจะเริ่มขาว แอนนี่จะเริ่มแหวกให้ดูนะคะว่าจะเริ่มแสกให้ดูว่านี่คือ สีผมที่ นี่นะคะ ให้เห็นชัดๆ นี่ก็จะได้สีผมที่เป็น สีผม ไม่ขาวชัดเจนนะคะ นี่ก็จะเป็นขาวดอกเลาสลับกับสีผมที่เป็นสีผมเส้นสีผมดำนะคะ นี่จะเป็นสีผม อะไรคะไฮไลท์ที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าสามกษัตริย์นะคะ นี่ก็จะเป็นลายลาย เงาเงา สี เหลื่อมๆ <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่เรียกง่ายๆก็คือเรียกว่าสีผมไฮไลท์นั่นเองนะคะ นี่ ด้านข้างด้านหลังเนี่ย อันนี้จะเป็นงอกเป็นเขาเรียกว่าหงอกไฮไลท์ เกือบทั่วทั้งหัวเกือบทั่วทั้งศีรษะแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสีที่ นี่ได้จากการโกรกแบบธรรมชาติแต่จะให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ นี่ ด้านข้าง เนี่ยจะ เริ่มเป็นไฮไลท์เกือบ 100% แล้วนะคะ ก็จะเป็นดอกเลาไฮไลท์สลับ กันไปนะคะนี่ ชัดเจนมากๆนะคะ ก็มีความปลอดภัยสูงนะคะถามว่า มันด้วยการที่เขาเป็นสมุนไพรเขาก็จะไม่ได้ดำ 100% แต่เขาจะเปลี่ยนจากขาวจัดให้เป็นสีดอกเลาสีสนิมเป็นสีคล้ายๆสีผมไฮไลท์ดูรวมๆแล้วก็ทำให้แอนนี่มั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะแอนนี่ก็อยากให้สาวๆนะคะลองหันมาใช้สมุนไพรพืชสมุนไพรที่มันเป็นออร์แกนิกเป็นพืชสมุนไพรธรรมชาตินะคะก็จะใช้เวลาหน่อยแต่ว่าความปลอดภัยสูงมีความปลอดภัยเลยทีเดียวนะคะก็อยากให้ทุกแม่บ้านที่มีปัญหาหรือว่าสาวๆนะคะที่เริ่มมีปัญหาพออายุมากขึ้นพอสูงวัยปุ๊บ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเส้นผมนะคะก็ลองนำวิธีที่แอนนี่นำเสนอนะคะใช้พืชสมุนไพรที่เป็นออร์แกนิกแบบเนี้ย ลองนำมาใช้ดูนะคะและแอนนี่มีสูตรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆสาวๆคนไหนที่อยากได้สูตร ที่แอนนี่อยากจะนำเสนอนะคะก็ให้กดติดตามเอาไว้นะคะแอนนี่จะนำสูตรใหม่ๆนะคะมานำเสนอและมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคนสูตรดีๆก็จะมีมาให้ แนะนำอยู่เรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นรวมๆนะคะเส้นผม ผมรวมๆ อันนี้เป็นคนที่ผมบางเป็นผมไม่มีน้ำหนักเป็นผมที่ผมบางเส้นเล็กนะคะไม่มีน้ำหนักแล้วก็ผมหยิกหยักโศกนะคะ ก็จะไม่ทำให้ผมตรงเพราะถ้าดูผมตรงแล้วเราจะเป็นคนผมน้อยผมลีบ ผมรีบตรงนะคะก็เลยจะต้องแบบพอเวลาสระทำแล้วก็จะทำให้มันมีทรงผมที่แบบ ฟูฟ่องหน่อยๆหนึ่งให้มันดูเป็นมีแบบวอลลุ่มนะคะเป็นผมตรงไม่ได้ถ้าผมตรงปุ๊บจะเป็นคนที่มี อะไรนะผมบางดูเป็นคนผมบางไปเลยนะคะก็ลองกดติดตามแอนดี้ดูนะคะและแอนนี่จะนำสูตรใหม่ๆมานำเสนอมาแนะนำให้นะคะสวัสดีค่ะ